ในปีนี้ค่ะ ทุ่งดอกกระดุมทองหรือดอกเหลืองทิพวรรณได้ออกมาให้เรายนโฉมกัน หลังจากที่ครั้งล่าสุดค่ะออกมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ผ่านมา เพราะดอกกระดุมทองค่ะจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ แล้วก็เปลี่ยนบริเวณไปเรื่อยๆ แต่ในปีนี้ค่ะก็ยังขึ้นอยู่ในโซนของบ้านพึ่งตก หมู่สี่ ตำบลโนนผึ้ง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี เมื่อเข้าสู่หน้าหนาวแบบนี้ค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอีกแห่งในจังหวัดอุบลราชธานี ก็คงจะเป็นที่ทุ่งดอกกระดุมทองหรือดอกเหลืองทิพวรรณที่อยู่บริเวณบ้านพึ่งตกหมู่สี่ ตำบลโนนผึ้ง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี สำหรับเส้นทางที่เข้ามาที่นี่ก็ไม่ยากค่ะ เพราะทุ่งดอกกระดุมทองจะอยู่ใกล้กับวัดหนองป่าพง นักท่องเที่ยวสามารถสอบถามเส้นทางจากชาวบ้าน หรือแม่ค้าบริเวณนั้นได้เลยนอกจากนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลโนนผึ้งเอง ก็ได้ติดป้ายบอกทางไว้เป็นระยะอย่างชัดเจนอีกด้วย และการมาท่องเที่ยวที่ทุ่งดอกกระดุมทองค่ะ แนะนำว่าให้นักท่องเที่ยวมาถึงในช่วงเวลา สิบโมงเช้าถึงบ่ายสาม โดยดอกจะบานสวยที่สุดในช่วงประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมง เพราะดอกกระดุมทองจะบานสะพรั่งเต็มที่เมื่อได้รับแสงแดดจัด และเทคนิคการเก็บภาพสวยๆกลับไปก็แค่ตั้งกล้องในมุมระดับเดียวกันกับดอกไม้ หรือจะเงยขึ้นมาเล็กน้อย เราก็จะได้ภาพดอกไม้และองค์ประกอบของภาพที่สวยงามแล้วล่ะค่ะ
ช่วงเวลาตั้งแต่สี่โมงเช้านะครับ หรือ สิบนาฬิกาเป็นต้นไปจนถึงเวลาบ่ายสามโมงนะครับท่านจะได้ชมกับความงามอันอันเป็นดอกไม้ที่บานสะพรั่งในช่วงนี้นะครับยิ่งมีแดดแรงนะครับดอกก็ยิ่งจะออกเป็นสีเริ่มจะสีเหลืองแล้วก็กลายเป็นสีทองนะครับบางท่านอาจจะมาแล้วก็มีความคิดว่ามาช่วงนี้แล้วจะทำให้อากาศร้อนนะครับไม่ร้อนนะครับไม่ร้อนนะครับมีลมโชยพัด ในบริเวณของ ทุ่งกระดุมทองนี่เป็นระยะระยะทำให้ ลมมาแล้วก็ทำให้คลายความร้อนเป็นอย่างดีนะครับเหมาะในการที่มาพักผ่อนหย่อนใจเป็นอันมากนะครับและบริเวณนี้ก็ยังสามารถที่จะ มีมีมีบริเวณที่ให้ท่านได้นั่งพักผ่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นเถียงนาคอยรักไม่ว่าจะเป็น ในบริเวณที่ท่านจะเซลฟี่นะครับมีชิงช้านะครับ
สำหรับดอกกระดุมทองค่ะ เป็นดอกไม้ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ มักขึ้นอยู่ตามท้องทุ่ง หรือพื้นที่ชุ่มน้ำที่เป็นดินเค็ม และจะออกดอกในช่วงปลายฝนต้นหนาว เป็นไม้ล้มลุกปีเดียว มีขนาดเล็กคล้ายใบหญ้า ช่อดอกมีก้านยาวขึ้นมา และดอกจะติดอยู่ตรงปลายช่อค่ะ มีสีเหลืองสด กลีบดอกมีสองชั้น ชั้นละสามกลีบซึ่งในอดีตดอกกระดุมทองคือวัชพืชที่ชาวนาจะถอนทิ้งก่อนการทำนา แต่ด้วยความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านและส่วนราชการ ทำให้สามารถผลักดันสิ่งที่เหมือนจะไม่มีค่า ให้กลับกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีคุณค่า ดึงนักท่องเที่ยวเข้าสู่ชุมชนตนเองได้ทั้งนี้ดอกกระดุมทองจะบานประมาณหนึ่งเดือน ซึ่งในปีนี้จะมีให้ชมไปถึงประมาณปลายเดือนธันวาคมเท่านั้นค่ะ ที่สำคัญดอกกระดุมทองไม่ได้เกิดขึ้นทุกปี ต้องขึ้นอยู่กับสภาพภูมิอากาศในปีนั้นด้วย ฉะนั้นค่ะ อย่าลืมมาเก็บภาพและบรรยากาศสวยๆกัน ย้ำกันอีกครั้งนะคะ ทุ่งดอกกระดุมทองจะออกมาให้นักท่องเที่ยวได้ชมกันจนถึงปลายเดือนธันวาคมนี้เท่านั้นค่ะ และนักท่องเที่ยวที่เข้ามาค่ะ ต้องมาในช่วงเวลา สิบโมงเช้าจนถึงบ่ายสาม เพราะดอกกระดุมทองจะบานในช่วงเวลานั้นค่ะ แต่จะสวยที่สุดในช่วงเวลาประมาณบ่ายโมงค่ะ